ทางนี้
ว่า สิ่งสิ่งที่จะเห็นแตกต่างจากภาพยนตร์นะคะในซีรีส์ของเรา
ครับผม การโชว์ของเรานะครับผม หกสิบกว่าครั้ง จริงๆมันน่าจะเกินกว่านั้นด้วยนะเราเราเราโชว์ยิกโชว์โชว์โชว์ให้ต้นข้าวฟังเราก็โชว์
เกินกว่านั้นครับ
<laughs> นะครับ ซึ่งจะได้เห็นแน่ๆ
ใช่ มันจะมีเรื่องของการ
นะครับ
เอ่อ การซ้อมกันด้วยนะครับ บรรยากาศต่างๆ
ซ้อมกันหมายถึง
ซ้อมต่อยเตะกันไม่ใช่ครับคือเราซ้อมดนตรีกันด้วยนะครับ
ต่อยกัน ไม่ใช่ไม่ใช่
และการที่จะเรียนรู้ การเรียนรู้เพราะว่าใน ในภาพยนตร์หนึ่ง เก้าสิบ นาทีมันจะสั้นไป เราจะขยายและขยี้นะครับ
ค่ะ
อะไรที่มันไปให้สุดในทางของทางของมัน อย่างเช่นดราม่า หรือว่าเรื่องของความสนุกสนาน หรือเรื่องของตลก
ใช่
หรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
คืนนี้
สุด
หกห้าเลย
สุดมากนะครับ แล้วก็เราจะได้เห็นอะไรที่คิดว่ามีใน ใน ใน ในหนังแล้วนะครับมากกว่านั้นเยอะจริงๆด้วย
ครับ แล้วนี่คือเอ่ออย่างที่บอกกันไปว่า
ครับ
เรามีโอกาสได้เป็นเอ่อได้เข้าไปถ่ายถ่ายทำที่เกาะคิวชู
ครับ
นะครับเจ็ดจังหวัดเป็นเรื่องแรกเลย
ครับ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็ทุกซอกทุกมุมนะครับในคิวชูเราก็จะนำเสนอมาให้ทุกคนได้ดูนะครับความสุขต่างๆ
ใช่
ที่เกิดขึ้นจากเอ่อผู้คนที่คิวชูเนี่ย
ครับ
เราจะคุณได้รู้เลยว่าเขารักประเทศไทยมากจริงๆนะครับรักคนไทยมากๆนะครับ
ใช่ แล้วก็หลาย ๆ คนที่อยากจะไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ อาจจะดูงบประมาณกี่บาท นี่เลยพวกเรานะครับเป็นตัวแทนให้คุณได้นะฮะ
เราไปเท่าไหร่ครับ
มี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เยนไปนะฮะแล้วอยู่ยังไงและกินยังไง
ครับผม ใช่แล้วแต่เอาเป็นตัวอย่างนะครับ
นะครับ
เย็นนะครับผม
เยนนะฮะสี่คนละ
เย็น
สี่กิโลนะฮะ น้ำหนักลดไปนะฮะ
ครับ ครับผม
ก็คือจะได้เห็นอะไรที่แบบเป็น unseen อะไรอย่างงี้ด้วย
Unseen แน่นอนครับ
วันนี้นึกว่าไม้เซลฟี่นะเนี่ย
<laughs>
คือได้เห็นที่มากมากกว่าที่อยู่ในหนังแน่นอน
แน่นอนครับแล้วก็เต็มอิ่มด้วย
ครับ
แล้วก็ผมว่าตอนนี้เราก็ดูเทปตัดต่อกันอยู่นะครับ รู้สึกว่าดูเสร็จแล้ว
ครับ
เอ้ย ทำไมมันจบเร็วจังอะ
ครับ
คือเหมือนกับจะ จะติดตามต่อว่าสองคนนี้ไปเจออะไรต่อด้วย
ครับ ใช่ใช่ใช่อันนี้ก็ดูไปร้องไห้เองไปครับอินครับเขา sensitive ครับเขาอิน
เราให้เองไปนะฮะ อิน <laughs> อิน
เนี่ยครับใช่ครับ
อินนะ
นี่คุมงานตัดกันเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็เราย้ายบ้านมาอยู่ที่ห้องตัดกันแล้วครับ ครับ
ดูเหมือนกระแสแรงแบบนี้มีโครงการอยากจะทำกันต่ออีกไหมคะ
เรามีโครงการที่อยากจะทำครับแต่ถามว่ามีใครให้เราทำหรือเปล่าก่อนนะครับผม <laughs> ไม่จริงๆมันก็มันก็เป็นความสุขแหละมันเป็นมันเป็นมิติใหม่อะครับคือ
ใช่ ยังไม่แน่ใจนะฮะ ต้องถามพี่แนนอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ครับ
สุดท้ายแล้วก็ต้องดูการตอบสนองนะครับของแฟนๆว่า
ครับ
feedback ต่างๆ ที่เขาโอเค happy หรือเปล่า ถ้าเกิดว่านั่นเราก็ไปต่อ
ใช่ครับ
ติดใจแนวเรียลิตี้ไหมคะ ติดใจแนวเออแนว
ติดใจไหมล่ะครับ คือมันเป็นมันมีเสน่ห์มากๆเลยนะครับ แต่มันก็เหนื่อยมากๆเลยครับ
<laughs>
จนเรารู้สึกว่าจริงในระหว่างทางเรามองหน้ากันบ่อยมากนะครับตั้งแต่แบบสี่วันห้าวันเราจะรู้สึกแล้วแบบ
ครับ อยากกลับดีไหม
พี่ ไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ย
หรือหยุดดีไหม
มันเหนื่อยมากจริงๆ แต่ว่าพอเห็นงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเออโล่งอกอะครับภูมิใจแล้วยิ่งตอนเป็นภาพยนตร์เนี่ยพอทุกคนที่เข้าไปดูแล้วเขาแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยมีความสุขร้องไห้ได้แรงบันดาลใจ
ครับ ใช่
หรือว่าเอ่อซึมซับกับเพลงของเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเออดีใจครับ
หรือแม้กระทั่งการที่เราเหนื่อยมากๆ เราได้เจอคนญี่ปุ่นช่วยเหลือพวกเราอะครับ แล้วก็เห็นน้ำใจของคนญี่ปุ่นที่แบบให้กำลังใจพวกเราอะ มันก็เหมือนกำลังใจส่วนหนึ่งเนาะทำให้เราสู้ต่อไปอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ชีวิตหนึ่งผมว่าได้มีโอกาสทำอย่างนี้ก็ถือว่าที่สุดแล้ว
ใช่ครับ
แล้วก็นอกจากเพลงแล้วนะครับ เราก็ยังมีโอกาสได้ขึ้นคอนเสิร์ตที่บอก จากนี้ไปเราอาจจะมีโอกาสเดินต่อไปข้างหน้าใน ในประเทศญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันสำหรับ Sun Q Band ด้วยเช่นเดียวกันนะครับผม ฮะ
ฝากซีรีส์หน่อยละกันนะค
อ่ะฝากครับ
ครับเท่เลยพี่
ะ
อ่ะก็ขอเหรอ
ครับ
ก็ก็ก็ฝากนะครับซีรีส์นะครับ True for You ช่อง
พี่บอกเสียงเสียงพี่ดี
ยี่สิบสี่ นะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์นะครับ สามสิบ
เป็นต้นไป
นี้แหละ นะครับ ก็วันเสาร์อาทิตย์สิบเอ็ดโมงนะครับ
สิบเอ็ดโมงนะ
แล้วก็เจอพวกเราได้ทุกๆทุกๆ episode เลย
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูเป็นเพื่อนก็เข้ามาที่
เป็นเพื่อนๆอ่านะครับของแดนของแดน
Facebook ผมก็ได้ นะผมผมจะสดๆเลย
แล้วก็ของจูนะครับ เข้าไปดูได้แล้วเราก็จะมีการพูดคุยกันนะครับ
ใช่ อืม
เราอยู่ที่ไหนเวลานี้เราต้องเจอกัน
ใช่
ต้องไปเจอกันให้ได้
ถูกต้องเจอครับเดี๋ยวต้องเจอครับ
ในส้มในส้วมก็เจอกันได้
ซึ่งที่เราไปเจอกันเทปแรกๆเนี่ยเป็นที่ที่เราได้ตามรอยด้วยอ่าเริ่มต้นด้วย
ฮะ เริ่มต้นเราไปเริ่มต้นที่ไหนเราจะไปดูที่นั่นด้วยอ่า
ใช่ เราเราเรางบประมาณเราเยอะมากๆเราต้องบินไปเลยประมาณผม
แล้วเรามันเราเหรอ บินไปเลย ก็เหรอเกาะเกาะปีกไป
ใช่ครับ
<laughs> ครับผมครับ
โอเคค่ะ